มี น้องบางกลุ่มนะสิบกว่าคนได้ไหมก็เข้ามาแจกใบปลิวแล้วมาขอแจมบนเวทีอะไรซึ่งมันทำไม่ได้นะเพราะนี่เป็นเวทีของพรรคพลังประชารัฐเป็นเวทีหาเสียงซึ่งเราขออนุญาตกกตตามกฎหมายเป็นกระบวนการตามประชาธิปไตย ซึ่งมันก็ไม่ควรมา ป่วนเวทีนะครับแล้วมันเท่าที่ผมทราบก็อาจจะสุ่มเสี่ยงที่จะผิดกฎหมายเลือกตั้งด้วย ก็อย่าไปทำเลยประชาธิปไตยก็ต่างคนต่างหาเสียงนะครับเวทีใครเวทีมันนะครับ
หวั่นไหมคะว่าจะเกิดแบบเนี้ยกับเวทีอื่นในในอนาคต
แต่ว่าทำไม
หวั่นไหมคะว่าจะเกิดแบบเนี้ยอ่า
จะเป็นตัวอย่าง
ก็น่าน่าเป็นห่วงนะเพราะว่าถ้าสมมติฝ่ายนี้มาโจมตีเวทีพรรคนี้ เดี๋ยวฝั่งนี้ไปโจมตีเวทีพรรคอื่นมั่งอย่างเงี้ยมันก็มันก็ไม่จบ มันก็ประชาธิปไตยก็เดินหน้าไม่ได้ใช่ไหมเราถึงบอกว่าอยากให้ทุกคน ก้าวข้ามความขัดแย้งก็คือเราหาเสียงกันตรงไปตรงมามันไม่มีใครเอาเปรียบมาหรอกตามตามกฎหมายตรงๆทุกคนนะครับก็อย่ามาป่วนกันอย่างเงี้ยก็ถือว่าเขาเอาเปรียบเรานะเขามาป่วนเวทีเราใช่ไหมถ้าเกิดฝั่งเราแค้นเคืองมั่งไปทำคืนมั่งมันก็วุ่นวายไปอีกผมว่าอย่าไปทำเลย เวทีใครเวทีมันแล้วก็ถ้าเขาอยากแสดงออกในเรื่องที่เขาอาจอาจข้องใจเขาก็ไปจัดเวทีของเขาเขาก็จัดตลอดอยู่แล้วนี่เห็นออกสื่อตลอดโซเชียลมีเดียก็มีก็ไปทำของตัวเองไม่ต้องมายุ่งกับเราหรอกนะแต่ว่าเลือกตั้งเสร็จค่อยมาคุยกันแต่จังหวะตอนนี้มันไม่ไม่ใช่เวลาที่จะมาคุยกันเรื่องเรื่องความขัดแย้งของเขาผมคิดว่าไม่ควร
ถ้าเกิดว่าเขาไป